สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .หก ก็กลับมาพบกับคุณครูอีกแล้วนะคะ ในวิชาพละศึกษาค่ะ คุณครูก็จะมาทบทวนนะคะ เกี่ยวกับหน่วยการเรียนรู้ที่เจ็ดนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการออกกำลังกายโดยการเล่นกีฬานะคะ เดี๋ยวเราไปชมวิดีโอพร้อมๆกันนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง
เราก็ได้รู้ทักษะการตีลูกกันไปแล้วนะครับ ต่อไปเรามารู้จักกติกาของกีฬาวอลเลย์บอลกันนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ สนามแข่งขัน จะต้องเป็นพื้นไม้นะครับ หรือพื้นปูนที่มีลักษณะเรียบไม่มีสิ่งกีดขวาง เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าขนาดกว้าง เก้า เมตรนะครับ ยาว สิบแปด เมตร ความสูงนะครับจากพื้นนะครับ ประมาณ เจ็ด เมตร มีบริเวณโดยรอบห่างจากสนามนะครับ ประมาณ สาม เมตร แต่หากเป็นสนามมาตรฐานในระดับนานาชาตินะครับ กำหนดไว้รอบสนามห่างจากสนามประมาณ ห้า เมตรนะครับ ด้านหลังนะครับห่าง แปด เมตร และมีความสูงนะครับ สิบสองจุดห้า เมตร เส้นรอบสนาม ทุกเส้นจะต้องกว้าง ห้า เซนติเมตรนะครับ เป็นสีอ่อนตัดกับพื้นสนาม มองเห็นได้อย่างชัดเจน เส้นแบ่งเขตแดนนะครับ ที่อยู่ระหว่างกลางสนามจะต้องอยู่ ใต้ตะข่ายนะครับผม หรือตรงกับ เสาตะข่ายพอดี ขนาดของสนามนะครับ เราพอทราบไปแล้ว ต่อไปนะครับ นั่นก็คือตัวตะข่าย จะต้องมีความสูงจากพื้นนะครับ สองจุดสี่สาม เมตรนะครับ กว้าง หนึ่ง เมตร ยาว เก้าจุดห้า ถึง สิบ เมตร ตารางในตะข่ายนะครับ กว้าง สิบ เซนติเมตร ผูกติดไว้กับเสากลางสนาม ตะข่ายสำหรับทีมผู้หญิงนะครับ หรือทีมหญิง สูง สองจุดสองสี่ เมตรนั่นเองนะครับ เรามาดูในส่วนของ ลูกวอลเลย์บอล เป็นทรงกลม มีเส้นรอบวงประมาณ หกสิบห้าถึงหกสิบเจ็ด เซนติเมตรนะครับ น้ำหนัก สองร้อยหกสิบถึงสองร้อยแปดสิบ กรัม ทำจากหนังสังเคราะห์ที่ยืดหยุ่นได้ ในการแข่งขันระดับโลกนะครับ จะใช้ลูกบอล สาม ลูกต่อการแข่งขัน หนึ่ง การแข่งขัน เพื่อความต่อเนื่องหากบอลออกนอกสนามนะครับ ในส่วนของผู้เล่นให้ทีมแต่ละทีมนะครับ จะต้องมีผู้เล่นไม่เกิน สิบสอง คน ผู้ฝึกสอน หนึ่ง คน ผู้ช่วยผู้ฝึกสอน หนึ่ง คน เทรนเนอร์ หนึ่ง คน และแพทย์ หนึ่ง คนนะครับ ผู้เล่นจะต้องเล่นในสนามได้ครั้งละ หก คน โดยแบ่งออกเป็น หน้าตาข่าย สาม คน และด้านหลัง สาม คน สามารถเปลี่ยนตัวผู้เล่นครั้งละกี่คนก็ได้นะครับ โดยผู้เล่นเดิมที่ถูกเปลี่ยนออกไป สามารถเปลี่ยนกลับเข้ามาเล่นในสนามได้ การแต่งกายนะครับ ในชุดแข่งขัน จะต้องแต่งกายเหมือนกันทั้งทีม ประกอบไปด้วย เสื้อสวมคอ กางเกงขาสั้น ถุงเท้า และรองเท้าผ้าใบพื้นยาง ที่ไม่มีส้นนะครับ โดยผู้เล่นแต่ละคนจะต้องติดหมายเลขกำกับไว้ที่เสื้อนะครับ กำหนดให้ใช้เลขหนึ่งถึงเลขสิบแปดเท่านั้น สำหรับหัวหน้าทีมนะครับ จะต้องมีแถบผ้าขนาด แปดคูณสองเซนติเมตรนะครับ ติดอยู่ใต้หมายเลขบริเวณอกเสื้อนั่นเองครับ ในส่วนของผู้เล่นนะครับ ก็จะมีเพิ่มขึ้นมาในส่วนของตัวรับอิสระนะครับ ตัวรับอิสระอาจจะไม่ใส่เสื้อ ให้เหมือนกับเพื่อนร่วมทีมก็ได้นะครับ แต่ว่าจะเป็นตำแหน่งในตัวรับ จะไม่มีสิทธิ์ขึ้นไปเล่นเป็นตัวตบนะครับ หรือตัวรุกแถวหน้านั่นเอง เรามาดูวิธีการเล่นนะครับ วิธีการเล่น ทีมที่ได้เสิร์ฟนะครับ จะต้องให้ผู้เล่นที่อยู่ในตำแหน่งขวาหลังนะครับ เป็นผู้เสิร์ฟเพื่อเปิดเกม จากนั้นนะครับ ผู้เล่นทุกตำแหน่งนะครับ จะขยับ ตำแหน่งวนไปได้ตามเข็มนาฬิกานั่นเอง การเสิร์ฟนะครับ จะต้องรอฟังสัญญาณนกหวีดก่อน และให้เริ่มเสิร์ฟลูกภายใน ห้า วินาที ทีมที่ได้คะแนนนะครับ จะเป็น ผู้ที่ได้เสิร์ฟจนกว่า จะเสียคะแนนให้ฝ่ายตรงข้าม จึงจะเปลี่ยนเสิร์ฟนะครับ เมื่อลูกเข้ามาในเขตแดนของทีมนะครับ จะสามารถเล่นบอลได้มากที่สุดนะครับ สาม ครั้งเท่านั้น แต่ถ้าสามารถบล็อกลูกจากฝ่ายตรงข้ามได้นะครับ ที่หน้าตาข่าย แต่หากผู้เล่นนะครับ ล้ำเข้าไปในเขตแดนของฝ่ายตรงข้ามนะครับ จะถือว่าฟาวล์ สามารถขอเวลานอกได้ สอง ครั้งต่อหนึ่งเซต ในเวลาครั้งละ สามสิบ วินะครับ ทุกๆครั้งที่แข่งจบ หนึ่ง เซต จะต้องมีการเปลี่ยนฝั่ง เรามาดูการคิดคะแนนของกีฬาวอลเลย์บอลกันนะครับ ทีมที่จะได้คะแนนนะครับเมื่อลูกบอลตกลงในเขตสนามนะครับลงในเขตสนามของฝ่ายตรงข้าม โดยนับเป็น หนึ่งคะแนน และหากมีการเสียคะแนนนะครับจะต้องเปลี่ยนให้ทีมที่ได้คะแนนเป็นผู้เสิร์ฟ หากทีมไหนนะครับได้คะแนนครบยี่สิบห้าคะแนนก่อนจะเป็นผู้ชนะในเซตนั้นไปนะครับแต่หากเสมอกันนะครับ ใน คะแนนที่ยี่สิบสี่ต่อยี่สิบสี่จะต้องมีการดิวนั่นก็คือหมายถึงว่าต้องทำคะแนนให้มากกว่าอีกฝ่ายหนึ่งนะครับ จำนวนความห่างคือสองคะแนนนะครับถึงจะเป็นผู้ชนะเช่น ยี่สิบหกถึงยี่สิบสี่หรือ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบห้า เป็นต้นนะครับ ต้องแข่งขันกันนะครับในภายในสามเซตนะครับผมหรือชนะสามเซตนะครับ สามในห้าหรือที่เรียกว่าสามในห้านะครับจึงจะเป็นผู้ชนะสามในห้าก็หมายถึงว่าถ้าเกิดมีทีมใดทีมหนึ่งนะครับชนะสามเซตก่อน อาจจะเป็น สามหนึ่ง สามศูนย์ หรือว่าสามสองนั่นเองนะครับในส่วนของคะแนนเซตที่ห้านะครับเซตตัดสินนะครับถ้าเกิดมีลักษณะของ ได้สองเซตเท่ากันนะครับ ในเซตที่ห้าจะคิดคะแนนแค่สิบห้าคะแนนนะครับใครได้สิบห้าคะแนนก่อนเป็นผู้ชนะครับ
สำหรับอาทิตย์นี้นะคะ คุณครูก็ได้สอนเกี่ยวกับกติกานะคะ แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆของกีฬาวอลเลย์บอลนะคะ กลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ